เรื่องราวของโสธรานาคนาคี ธิดาบุญธรรมเจ้าย่าอุสาวดีนาคเทวี มีร่างพญานาคสีทองอ่อน เศียรและพระนาภีสีทอง ร่างมนุษย์นั้นสวยงามอ่อนหวาน แววตาอ่อนโยนมีเสน่ห์ ชอบการไล่ลำนะคะ อาศัยอยู่ในวังของพญาอนันตนาคราช โสธรานาคนาคีมีพี่น้องด้วยกันหลายพระองค์ พระนางนั้นมักชวนกับเหล่าพี่น้องขึ้นมาทำบุญในเมืองมนุษย์อยู่เป็นประจำ มักขึ้นมาถวายอาหารพระแล้วก็แจกโรงทานที่เมืองมนุษย์นะคะ ชอบสร้างบุญสร้างกุศล เพราะในภูมิของเทวดาชั้นที่หนึ่งนี้ยังคงมีความรักโลภโกรธหลงอยู่ มีความแข่งดีแข่งเด่นกันด้วยบุญวาสนา ฉะนั้นสาวๆในเมืองนาคหากต้องการมีนาคคู่บารมีเป็นเหล่านาคาธิบดีแล้ว หรืออยากได้คู่บารมีเป็นราชาของนาคตามเมืองต่างๆ ก็จะต้องสร้างบารมีให้ได้ทัดเทียม หรือจะรอคู่บุพเพสันนิวาสจากอดีตหวนกลับมาเจอก็ได้ แต่ก็ซึ่งอาจจะไม่ใช่นาคที่มีฐานันดรที่สูงนะคะ โสธรานาคนาคีนั้นเป็นนาคีสาวที่มีความฝันอยากเป็นนางสนมคนโปรดของกษัตริย์นาคาสักองค์หนึ่ง แล้วก็ดูเหมือนว่าผลบุญนั้นจะส่งผลให้นางกับพี่น้องของนางได้สมดังใจ เมื่อโสธรานาคนาคีและเหล่าพี่น้องของนางได้รับเลือกให้ไปลำถวายในวันสมโภชณวังของท้าวนาคพันธ์ปริวัตินาคราช พญานาคที่เกิดจากดวงจิตของพระศิวะและพระนารายณ์ ท้าวนาคพันธ์ได้ทรงโปรดรับเหล่านาคีทั้งห้ารวมถึงโสธรานาคนาคีให้เป็นสนมของตน คอยดูแลถวายการรับใช้ ท้าวนาคพันธ์นั้นท่านจะเข้าฌานทีละนานๆเรียกว่าเหล่านางสนมรอกันจนหมดอายุขัยกันเลยทีเดียว โสธรานาคนาคีได้หมดอายุขัยในเมืองแห่งนาคนั้นหลายครั้ง แต่ก็ยังคงจุติอยู่ที่เดิม นั่นเพราะโสธรานาคนาคียังคงรอคอยท้าวนาคพันธ์อยู่นั่นเอง จนในที่สุด นางก็ได้มีโอกาสรับใช้ท่าน ก่อนที่ท้าวนาคพันธ์จะเข้าฌานอีกครั้ง โสธรานาคนาคีก็สมหวังดังที่ตั้งใจไว้แล้ว จึงได้อธิษฐานมาสร้างบุญต่ออย่างโลกมนุษย์ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ฝากกดหัวใจกดติดตามและกดแชร์คลิปให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ